อาชีพหลักก็คือทำไร่ทำนาค่ะ เมื่อก่อนก็ทำไร่ทำนาทำข้าวข้าวโพดถั่วเหลืองฝ้ายพอต่อมาผลผลิตมันก็บางทีนาก็แล้งมั่งน้ำท่วมมั่งมันก็ไม่ได้ผลเท่าที่เราลงทุนลงไปที่ทำการเกษตร ส่วนข้าวเราก็ไม่มีที่เยอะที่จะปลูกพอได้ขายเยอะๆ ต่อมาเราก็เลย เอ๊จะหาวิธียังไงที่จะทำอาชีพเสริมมั่ง ก็เลยพ่อแม่ก็ตั้งแต่เด็กมาแล้วปลูกหม่อน เลี้ยงไหม คุณแม่ก็ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ ทำฝ้ายแล้วก็เอาฝ้ายมาเข็นเอง ทำใส่เองโดยที่ทำปลูกคามย้อมย้อมย้อมผ้าคาม แล้วก็ทำไหม เราก็เห็นพ่อแม่ทำมาตั้งแต่เด็ก เราก็เห็นเราก็ทำสืบสานมาพอดี ไหมหมดไปเนาะไหมมันทำยากอะ่ะเราก็เลย ทำเป็นไหมแบบไหมประดิษฐ์ เราไม่ได้เลี้ยงไหมกันเองละ ทำเป็น ได้ได้ประดิษฐ์ ป้าเพียรรวมกลุ่มเมื่อปีสามเก้า ช่วงนั้นมีสมาชิกอยู่สามสิบ คน พอมาถึงปีห้าปีสี่ห้าก็เพิ่มมาอีกห้าสิบกว่าคน พอสมาชิกอะอายุเยอะอายุเยอะ มันก็เลยถดถอยลงมั่งพศ เมื่อพศห้าสิบ ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าเนี่ย สมาชิกก็มีอายุเยอะก็เลยปวดขากันมั่งบางคนก็ไป ทำการเกษตรที่ว่า ทำมันทำอ้อยมันก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่ถ้าหากทำมันทำอ้อยแล้วเราก็ไม่มีเวลา ที่จะมาทอ แล้วพอมีเงินบทบาทสตรีมา ทางกลุ่มของเราก็เลยคิดกันว่าเออ เราน่าจะไปกู้เงินของกลุ่มสตรีนะ มาช่วยกลุ่มของเรามั่งที่ว่าจะมาซื้ออุปกรณ์ ซื้อลายซื้อผ้ามามัดลายมั่งซื้อ ค่าจ้างในกลุ่มให้สมาชิกทอให้มันเป็นรูปธรรม ก็เลยในปีหกหนึ่ง ก็เลยไปกู้เงินบทบาทสตรี มาสองแสนป้าเพียรเอามาซื้อกี่ ซื้อกี่ซื้อด้ายยืนที่จะมาทำ ม้วนโมเล่แล้วก็ซื้อด้ายที่จะมามัดลาย ซื้อปอฟางแล้วก็ซื้อสีย้อม แล้วก็ค่าแรงของสมาชิกที่ทอ ช่องทางการตลาด เมื่อก่อนป้าเพียรก็ไปขายที่เมืองทองเมื่อ รัฐเขาจัดให้เมืองทองเนาะตามงานโอท็อปเมืองทองก็ไปขายมั่งแล้วก็ ในจังหวัดก็มีงานอุ้มพระดำน้ำ งานสตรี งานสตรีแล้วก็งาน บวงสรวงของบ้านเรา แล้วก็มีพ่อค้าคนกลางที่เขาเอาไปขายเขาก็มารับซื้อจากกลุ่มไปขาย ข้าราชการที่เขา ใส่ก็มาซื้อ ในกลุ่มเราเองก็เยอะ เวลาป้าเพียรไป ทางไหนมีออเดอร์สั่ง สั่งแบบเป็นไอไอไอลายกลุ่มอะลายกลุ่มของเขาเยอะๆก็สั่งตามลายมาป้าเพียรก็ทำให้ กลุ่มสตรีทอผ้าของหมู่บ้านวังขอนพัฒนาค่ะเรามีหลายลายที่ทำกันมาตั้งกลุ่มกันมามีลายหลุย แล้วก็ลายสี่มุมเมืองลาย ลายขอและก็อีกหลายลายที่เราทำกันมาแต่ทีนี้ลายที่เราภูมิใจมากที่สุดคือทางพัฒนาชุมชนของอำเภอศรีเทพอ่ะให้แกะลาย ปางศรีเทพแล้วก็คนแคะ ถึงจะยากมากอันนี้ยากมากค่ะแต่ว่าทางกลุ่มเราก็ภูมิใจที่ ได้สิ่งนี้มา
ค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเทพนะคะเล็งเห็นถึงศักยภาพของกลุ่มทอผ้าบ้านวังขอนพัฒนานะคะเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีนะคะมีการส่งใช้คืนเงินกู้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะและการกู้ครั้งนี้ก็เป็นการกู้ครั้งที่สองนะคะเพื่อที่กลุ่มจะนำเงินกู้นะคะมาต่อยอดในการพัฒนาลายต่างๆของทางกลุ่มนะคะโดยเฉพาะลายคนแคระนะคะลายปางสีเทพซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอศรีเทพเรานะคะ ค่ะนอกจากนี้นะคะกลุ่มทอผ้าบ้านวังขอนพัฒนาก็ยังได้ขึ้นทะเบียนจดเป็นสินค้า โอท็อป ของอำเภอศรีเทพนะคะกลุ่มนี้ได้เข้าร่วมการคัดสรรนะคะผ่านระดับสี่ดาวค่ะแล้วก็ได้เข้าไปได้ร่วม จำหน่ายและจัดแสดงสินค้าที่งาน โอท็อป City นะคะทั้งที่เมืองทองธานีแล้วก็ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยค่ะ
ผ้าทอผ้าไทยใส่แล้วถูกใจต้องผ้าทอสีเทพเยี่ยม